อะไรอ่ะ
ลองอ่านข้อความนี้ดูครับ
เฮ้ย เขาส่งมานานหรือยัง
สักพักครับ
เมื่อสักครู่เลยเมื่อกี้นี่เลย
ใช่ครับ เมื่อกี้เลยครับ
ในเพจเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย ติดต่อน้องเรียกน้องเข้ามาคุยด่วนๆเลย เฮ้ย เช็คหรือยังเรื่องจริงไหม
เรื่องจริงครับ เช็คแล้วครับ คุยกับน้องแล้วครับ
ติดต่อน้องตอนนี้เลยบอกเขาเข้ามาคุยกับพี่แก๊ซเลย
ได้ครับ
หากพูดถึงเรื่องเพศมีหลายคนที่มักจะปิดกั้นและมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่เราจะพูดคุยกันอย่างสาธารณะจนอาจกลายเป็นความไม่รู้และเกิดปัญหาตามมาอย่างมากมาย
หนูเครียดมากหนูตันไปหมดค่ะพี่แก๊ซมันหนักไปสำหรับหนูตอนนี้หนูอายุสิบสามปีค่ะหนูไม่รู้จะต้องพึ่งใครได้อีกแล้วหนูไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
วันนี้กับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะเทือนใจที่สร้างบาดแผลไว้ให้กับเธอตลอดกาลเด็กสาววัย สิบสาม ปีที่ถูกข่มขืนจากแฟนหนุ่มตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราวสุดเลวร้ายเพื่อตีแผ่เรื่องจริงเพราะเธอไม่อยากให้มีใครต้องโดนแบบเธออีก
พี่เขาก็มาหอมหนูอะค่ะแล้ว พี่เขาก็มากอดอะค่ะแล้วแล้วพี่เขาก็ มาขอมีอะไรกับหนูด้วยอะค่ะ หนูแบบ ขัดขืนแล้วอะค่ะ แต่ว่า หนูสู้แรงเขาไม่ได้เลยนะคะ
รู้เท่ากับไม่โดนหลอกช่องของเราจะคอยเสิร์ฟข้อมูลและเรื่องราวเพื่อป้องกันภัยบนโลกออนไลน์ฝากทุกๆคนกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับจะพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่แก๊ซหนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่แก๊ซค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้วหนูเครียดมากหนูตันไปหมดค่ะพี่แก๊ซมันหนักไปสำหรับหนูตอนนี้หนูอายุสิบสามปีค่ะหนูไม่รู้จะต้องพึ่งใครได้อีกแล้วหนูไม่รู้จะไปปรึกษาใครหนูไม่เคยที่จะคุยกับใครหนูอายแล้วก็กลัวไปหมดคือหนูจุดๆๆโดนข่มขืนค่ะเพื่อนสนิทหนูก็ไม่กล้าบอกหนูไม่กล้าบอกพ่อแม่หนูเลยค่ะไม่รู้จะพึ่งใครได้แล้วค่ะกลัวว่าทุกคนจะรู้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าอายมากทุกคนจะมองหนูยังไงก็ไม่รู้หนูกลัวไปหมดไม่รู้จะต้องเริ่มต้นยังไงจากตรงนี้เรื่องนี้หนูคิดมานานมากๆไม่รู้จะปรึกษาใครแล้วหนูเห็นพี่แก๊ซเนี่ยชอบรับฟังหลายๆคนแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนเรื่องนี้หนูไม่รู้จะบอกใครจริงๆน้องย้ำบ่อยมากเลยอะว่าน้องแบบไม่กล้าที่จะคุยกับใครดูเขาอึดอัดมากจากข้อความทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้เรื่องนี้หนูไม่รู้จะบอกใครจริงๆเขาย้ำบ่อยมากแต่หนูเข้าใจนะคะว่าพี่แก๊ซมีงานเยอะแยะมากมายมีเป็นร้อยเป็นพันเคสทักเข้ามาเหมือนเขาดูพี่แก๊ซบ่อยเลยอะเหมือนเขารู้เรื่องราวพี่แก๊ซเขารู้ว่าแบบเราเองก็ก็มีน้องๆแบบทักเข้ามาเยอะอาจจะดันข้อความหนูหายไปขอโทษด้วยนะคะถ้ารบกวนหนูดูคลิปพี่มาตลอดพี่ให้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างกับหนูหนูแค่เรื่องมันหนักไปสำหรับหนูค่ะถ้าพี่ได้อ่านข้อความนี้ถ้าพี่เห็นมันหนูขอแค่พื้นที่ระบายได้ไหมคะนี่คือข้อความที่ทีมงานพี่แก๊ซเอามาให้พี่แก๊ซอ่านเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับเอาตรงๆนะครับทุกคนพี่แก๊ซพี่แก๊ซว่ามันเกินไปสำหรับพวกเราอะ มันอยู่นอกเหนือสิ่งที่พวกเราจะสามารถช่วยเหลือได้มันเกินกำลังพวกเราจริงๆว่ะน้องไตรแต่ถ้าน้องเขาเลือกที่จะส่งข้อความมาหาเราอะไตรมันหมายความว่าเรื่องนี้แม่งหนักจริงๆแล้วเขาเห็นเราเป็นที่พึ่งเราแม่งช่วยไม่ได้แม่งก็ต้องช่วยว่ะน้องเขาติดต่อมาหรือยัง
ติดต่อมาแล้วครับ
ใน Facebook นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โทรหาเลยนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แก๊ซ
ครับสวัสดีครับครับใจเย็นเนาะใจเย็นเป็นกำลังใจให้นะครับกอดกอดกอดกำมือแน่นๆกำมือแน่นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะอยู่ข้างๆกัน
<chuckles>
พี่กัดอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆเราเราเป็นพี่น้องกัน
ขอบคุณพี่แก๊ซมากค่ะที่ที่มารับฟังหนูอะค่ะหนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีค่ะหนูอยากตายค่ะหนูไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วอะค่ะพี่
เข้มแข็งนะครับเข้มแข็งนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหานี้ไปด้วยกันเนาะเราจะผ่านพ้นทุกสิ่งที่มันแย่ๆทุกเรื่องราวแย่ๆไปด้วยกันใจเย็นครับใจเย็นหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆน้องมีอะไรที่อยากจะคุยอยากจะพูดอยากจะระบายกับใครสักคนหนึ่งถ้าไม่รังเกียจเนาะพี่แก๊สยินดีที่จะเป็นเพื่อนที่จะช่วยเหลือในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าพี่แก๊สก็ไม่มั่นใจว่าพี่แก๊สจะช่วยเราได้ไหมแต่ว่าพี่แก๊สจะพยายามแล้วก็ผ่านทุกๆอย่างที่มันหนักหนาสาหัสไปด้วยกันเนาะเป็นกำลังใจให้จับมือแน่นๆจับมือแน่นๆน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะ เอ่อหนูไม่ไม่สะดวกบอกชื่ออะค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจพี่เข้าใจงั้นพี่ขอเรียกเราว่า A ได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องๆเรียก A แล้วกันเนาะตอนนี้พี่พี่แก๊สอยู่กับอ่าทีมงานที่ชื่อว่าพี่ไตด้วยนะครับอยู่กันสองคนนะครับแล้วก็ในห้องนี้ไม่มีคนอื่นนะครับมีแค่พี่สองคนเนาะใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไม่เป็นไรอันนี้น้องน้อง A อยู่ที่ไหนอยู่อยู่ตรงจุดไหน
ตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่บ้านค่ะ
ทำอะไรอยู่ ครับอยู่ในห้องเนาะแล้วที่บ้านตอนนี้มีใครอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็มีพ่อแม่ค่ะแต่ว่าพ่อแม่ตอนนี้น่าจะไปทำธุระอยู่ค่ะยังน่าจะยังไม่มา
อ๋อก็คือที่ที่บ้านเราอยู่กับพ่อกับแม่แต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่บ้านเราอยู่บ้านคนเดียวเลยเหรอมีพี่น้องไหม
ใช่ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อลูกคนเดียวเลยใช่ไหมครับทุกๆปัญหามันจะมีทางออกเวลามันก็จะช่วยเยียวยาทุกๆอย่างเองพี่แก๊สเองก็ไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงพี่แก๊สอยากให้เรื่องนี้มันมันเกินกำลังอะครับน้องน้องเอพี่แก๊สไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยอะครับพี่แก๊สกลัวจังเลยว่าการพูดอะไรไปการแนะนำอะไรไปมันจะเป็นการแนะนำที่ไม่ถูกต้องมันจะเป็นการพูดที่ทำให้เรื่องราวมันแย่ลงหรือเปล่าแต่ถ้าน้องเอเห็นว่าพี่แก๊สเป็นคนที่ช่วยได้น้องเอสบายใจพี่แก๊สก็ยินดีครับขอบคุณมากเลยที่น้องเอดูคลิปพี่แก๊สเนาะขอบคุณมากเลยที่ติดตามพี่แก๊สมาโดยตลอดก็ถือว่าพี่แก๊สได้ช่วยเหลือน้องสาวคนหนึ่งถ้าพี่แก๊สช่วยได้พี่แก๊สจะดีใจมากน้องเอไม่ต้องเกรงใจมีอะไรพูดมาได้ทั้งหมดทุกๆเรื่องเลยนะ
ค่ะ
ครับน้องเอ ไหนเป็นยังไงบ้าง
คือหนูมีเรื่องปรึกษาคือว่ามันเป็นเรื่องที่หนักมากเลยค่ะสำหรับหนู
ครับครับ
ทำให้หนูไม่อยากมีชีวิตเลยค่ะคือจะไปโรงเรียนก็ไม่มีหน้าไปโรงเรียนเลยอะค่ะตอนนี้หนูก็อายุแค่สิบสามค่ะเป็นเรื่องที่บอกเพื่อนสนิทหนูก็ไม่กล้าบอกค่ะ
ครับ เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจเลยเข้าใจเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งเนาะกำมือน้องเอแน่นๆนะครับพี่ก็จับมือน้องเอแน่นๆเลยให้กำลังใจแรงๆเลยแรงๆเลยครับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้บอกใครเลยเราเก็บมันไว้เรื่องเกิดขึ้นนานหรือยัง
คือ เออประมาณสี่ห้าวันที่แล้วค่ะ
อืมรู้จักผู้ชายคนนี้ได้ยังไงอะครับคบกันมานานหรือยังอันนี้คือเป็นแฟนกันหรือแค่คนคุย
เป็นแฟนกันค่ะคบกันได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆแล้วค่ะ
อืมเดือนกว่าๆความสัมพันธ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เออหนูรู้จักพี่เขาทาง Facebook อะค่ะ
โทษทีครับพี่เขาอายุเท่าไหร่
มสามค่ะอายุสิบห้าค่ะ
อืมเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันไหมครับโทษที
โรงเรียนเดียวกันค่ะ
เขามาจีบเรายังไงอะรู้จักกันได้ยังไงผ่านอะไรยังไง
คือพี่เขาทักหนูมาทาง Facebook ค่ะตอนแรกเลยพี่เขาก็ทักมาจีบเหมือนคนธรรมดาค่ะทักมาจีบประมาณนี้ค่ะแต่แต่แต่ว่าตอนแรกหนูไม่ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าหนูก็สนใจแต่เรื่องเรียนนะคะทีนี้พอจีบไปเรื่อยๆพี่เขาก็เริ่มดีกับหนูมากขึ้นนะคะหนูก็เลยลองคบดูค่ะ
เขามีพฤติกรรมอะไรก่อนหน้านี้ไหมที่บ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องเพศหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะมาถึงจุดนี้ได้อะที่มันจะกลายเป็นเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นนะเออส่อแววมีไหมมีไหม
เออ ไม่มีเลยค่ะพี่เขาดูเป็น
ไม่มีเรื่องลามกเกิดขึ้นไม่มีการพูดจาลามปามหรือแบบลามกผ่านการพิมพ์หรือการโทรคุยอะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะพี่เขาดูเป็นคนดีเลยค่ะ
แล้วก็คุยกันมาตลอดคุยกันนานหรือยังกว่าจะขอคบเป็นแฟน
ใช่ อาทิตย์หนึ่งประมาณนี้เลยอะ
อาทิตย์เดียวแล้วหลังจากนั้นก็เป็นแฟนกันผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆนับจากวันที่เป็นแฟนกันสถานที่ที่เราเคยเจอกันกับเขาแบบแบบสองต่อสองช่วงก่อนที่เกิดเรื่องมีไหม
ค่ะ ใช่ เออ ไม่มีเลยค่ะมีแต่ที่อยู่ในโรงเรียนนะคะเจอกันบ้างวันพักเที่ยงอะไรแค่นี้เลยค่ะ
อันนี้พ่อแม่รับรู้กับการเป็นแฟนกันไหมครับขึ้นสถานะ Facebook ไหมทุกคนรับรู้ไหม
อันนี้พ่อแม่ไม่ได้รับรู้ค่ะเพราะว่าพ่อแม่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องมีแฟนเท่าไหร่ค่ะพ่อแม่ไม่เข้าใจแล้วก็จะให้แค่สนใจเรื่องเรียนค่ะพ่อแม่กลัวว่าถ้ามีแฟนแล้วจะทำให้การเรียนหนูไม่ดีค่ะ
พ่อแม่เขาเป็นยังไงอะครับเขาเข้มงวดไหมเรื่องเกี่ยวกับแบบอ่ะหนูมีชีวิตเป็นของตัวเองเช่นอยากจะทำอะไรในเวลาว่างหรือว่าทั้งชีวิตจันทร์ถึงอาทิตย์เรียนอย่างเดียวเลยไปไหนมาไหนได้ตัวเองได้ไหมทำอะไรด้วยตัวเองได้บ้างบ้างครับ
ไม่ได้เลยค่ะ มีแค่ได้ไปทำงานกับเพื่อนแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปไหนเลยค่ะ หนูจะไปดูหนังกับเพื่อน พ่อแม่ก็จะมารับหน้าโรงหนังเลยค่ะ พอดูเสร็จก็กลับบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนต่อ
รอรับเลยอยู่ที่ห้างเลยแล้วพอหนังเลิกปุ๊บก็จะมารอหน้าโรงหนังเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเข้มงวดเข้มงวดคือที่ถามอย่างนี้พี่ก็อยากจะรู้ว่าความเข้มงวดของพ่อแม่เขามากมากขนาดไหนนึกออกไหมอืมเขามากขนาดไหนเข้าใจครับเข้าใจเขาสูบบุหรี่กินเหล้าไหมครับผู้ชายคนนี้
แล้วก็กลับเลย ไม่ ไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เท่าที่เรารู้เราเท่าที่เรารู้คบกันมาเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยกับแบบการแบบอยู่กันในโรงเรียนพูดคุยกันกับเพื่อนๆแก๊งๆกลุ่มๆกวนๆเขาเขาดูมีพฤติกรรมเป็นแบบนั้นไหม
ไม่ค่ะ เขา เขาดูไม่เป็นผู้ชายที่ไม่ดีค่ะ เขาดูเป็นคนดีค่ะ สำหรับหนู
โทษทีครับน้องเอพี่ขอเห็นหน้าผู้ชายได้ไหม
หนูไม่สะดวกค่ะ หนูกลัวว่าจะเป็นปัญหาด้วยค่ะ
อืม อืมโอเคเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอะไรอะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่ไม่อยากพูดบอกพี่กันเลยนะครับก็ไม่ต้องพูดเนาะพี่เข้าใจนะครับจากวันนั้นที่คบกันจนวันที่เกิดเรื่องเมื่อประมาณ สามถึงสี่ วันที่แล้ววันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไงครับเกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องราวเป็นยังไง
พี่เขาก็ทักมาชวนหนูไปดูหนังค่ะ
อ่าฮะไปได้ยังไงในเมื่อเราเรามีผู้ชายแล้วแล้วเป็นผู้ชายแล้วพ่อแม่พ่อแม่คือไม่โอเคกับการมีแฟนเลยใช่ไหม
เขาก็ทัก ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติเขารู้ว่าเรามีแฟนอะไรจะเกิดขึ้น
น่าจะถูกลงโทษค่ะ แต่น่าจะขั้นนั้นเลยอะค่ะ
อ๋อคือแรงสุดเลยในชีวิตนี้ที่พ่อแม่ทำโทษก็คือการว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำโทษด้วยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับน้องเอแป๊บหนึ่งนะครับพี่ขอปิดไมค์แป๊บหนึ่งโอ้น้องดูลูกคนหนูเลยว่ะ
ใช่
อืมเขาดูลูกคนหนูเลยอ่ะเขาดูแบบประคบประหงมดีมาก
มาก ผลการเรียนก็ดีด้วย
ใช่ไหม
อืม แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินว่า
โอ้โหแสดงว่าพลาดอ่ะน้องน้องน่าจะไม่ทันคนอ่ะด้วยการเลี้ยงดูของพ่อของแม่เขาอะดูจากท่าทางในการพูดคุยแล้วอะ
แล้ว
แล้วลูกคนเดียวด้วย
เออ ใช่ แล้วเมื่อกี้ที่น้องบอกว่าอ่าถ้าพ่อแม่จับได้เรื่องน้องมีผู้ชายหรือมีคนคุยน่ะ
อืม
เมื่อกี้น้องบอกว่า อ่า โดนว่ากับโดนกักบริเวณ
คือมันเล็กน้อยมากเลยอะถ้าเป็นกูอะพ่อแม่กูทำอะไรผิดอะกระทืบกูตายห่าแล้วอะอันนี้เต็มที่แค่ว่าเขาก็หนักแล้วอะโอ้ย
เออ ใช่ ต้อง
ตายแล้วตายแล้วกูทำยังไงดีวะไม่กล้าคุยต่อเลยว่ะเราไม่ใช่ผู้ชำนาญการเรื่องนี้มันควรจะเป็นจิตแพทย์หรือหรือหมอไหมอ่ะมันไม่ควรจะเป็นเราคุยต่อไหมอ่ะน้องไตแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่กล้าคุยกับหมอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องขนาดจะบอกชื่อตัวเองยังไม่กล้าบอกเลยเออขนาดจะใช้จะบอกชื่อแฟนหรือเอารูปแฟนยังยังไม่กล้าพูดกับเราเลยอ่ะไม่ใช่ไม่อยากคุยต่อเพราะไม่อยากช่วยนะมึงไต
ใช่ใช่ อืม แต่มันช่วยอะไรไม่ได้ มันไม่รู้จะช่วยยังไง
ไม่ได้ว่ะยังไงก็ต้องคุยว่ะเพราะว่ามันมันต้องไม่รู้ว่าเราต้องหาทางออกอะไรน้องบางอย่างนึกออกปะไตสวัสดีครับน้องเอครับ
ค่ะ
ครับพอดีมีมีสายโทรศัพท์เข้าโทษทีเมื่อสักครู่นี้ก็ไปดูหนังกันเนาะเล่าต่อครับแล้วเป็นยังไงต่อทีนี้เอาไปดูหนังแล้วไปดูได้ยังไงอ่ะเราเราหลบจากการรับรู้ของพ่อแม่ได้ยังไง
ค่ะ เอ่อ คือหนูบอกพ่อแม่ว่าไปทำงานบ้านเพื่อนค่ะ ให้พ่อแม่ไปส่งที่บ้านเพื่อนเลยค่ะ
อืม
จากนั้นหนูก็เลยเรียก Grab เพื่อที่จะมาห้างมาดูหนังกับพี่
โทษทีแล้วเขาไม่เช็คเหรอเขาไม่พาไปส่งในบ้านไม่ไปคุยพ่อแม่เราไม่ไปคุยกับพ่อแม่เพื่อนเหรอถ้าเขาจะมาขนาดนี้ปกติพี่ก็ดูท่าทางแล้วเหมือนเขาเป็นคนที่แบบดูแลลูกดีอ่ะเออเขาควรจะคุยกับเพื่อนไหมหรือยังไงไหมพ่อแม่เขาไม่คุยกับคนที่บ้านเพื่อนเพื่อนเหรอ
เหมือนช่วงนั้น เหมือนช่วงนั้น แม่จะรู้จักกับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ แล้วตอนนั้นแม่น่าจะไปทำธุระด้วยค่ะ
อ่า
รีบไปทำธุระด้วยค่ะ
อ๋
ก็เลย
ครับผมแล้วยังไงต่อครับ
ตอนไปดูหนังพี่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรเลยค่ะ ก็ดูหนัง ดูหนังตามปกติเลย
อือฮึแล้วยังไงต่อครับหลังจากนั้น
ทีนี้พี่เขาก็บอกกับหนูอะค่ะว่า พี่เขาลืมของอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วหนูก็เลยถามพี่เขาไปอะค่ะว่า มีใครอยู่บ้านหรือเปล่า
โหไอ้เชี่ยนี่แม่งเชี่ยมันวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็บอกว่ามีพ่อแม่ค่ะแต่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องพาน้องไปอะนึกออกปะ เนี่ยเนี่ยดูจากที่น้องเล่ามันวางแผนไปแล้วอ่าครับครับเขาก็ที่บ้านเขาก็มีคนอยู่หนูก็ลองสอบถามเหมือนกันว่าที่บ้านเขามีคนอยู่ไหมที่ที่ถามนี่คือกังวลเรื่องว่าเขาจะทำร้ายเราหรือกังวลว่าไปถึงบ้านแล้วพ่อแม่เขาจะว่าเรา
แล้วก็มีพี่อยู่ค่ะ ใช่ เอ่อ กลัวว่าพ่อแม่เขาจะว่า
อ่าโอเคครับไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยไม่คิดเลยในหัวสมองมีนิดนึงไหมกังวลไหมกลัวไหม
เอ่อ ไม่ ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยแม้แต่นิดเดียวเลยใช่ไหมครับไม่มีการการเคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งสิ้นเลย
ใช่ค่ะ
ออกจากโรงหนังเขาก็บอกว่าเขาลืมของไว้ไปที่บ้านแล้วไงต่อครับ
ไปถึงบ้านแล้วหนูก็นั่งรอด้านล่าง พอนั่งได้สักพักหนึ่งพี่เขาก็เดินลงมา แล้วก็บอกว่าให้หนูไปนั่งรอข้างบนห้องเลยค่ะ
อือฮึ
พอหนูไปนั่งบนห้องได้แป๊บหนึ่งอะค่ะ พี่เขาก็ล็อกประตูเลยค่ะ
เราเห็นเขาล็อกประตูเลยเหรอ
แล้ว ใช่ค่ะ แล้ว แล้วมันก็ ตอนประตูมันก็ดังด้วยค่ะ หนูก็เลยรู้อะค่ะ
ครับ
พี่เขาก็มาหอมหนูอะค่ะ แล้ว พี่เขาก็มากอดอะค่ะ แล้ว แล้วพี่เขาก็ มาขอมีอะไรกับหนูด้วยอะค่ะ หนูแบบ ขัดขืนแล้วอะค่ะ แต่ว่า หนูสู้แรงเขาไม่ได้เลยนะคะ พี่เขาไม่ปล่อยหนูเลยอะค่ะ แบบเขาจับมือหนูแบบแรงมากเลยค่ะ หนูแบบเจ็บ เจ็บไปหมดเลยค่ะ อือ แล้วหนูก็กลัวมากค่ะ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องเล่าแล้วก็ได้ครับไม่ต้องเล่าละพอพอช่างมันช่างมันกอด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 เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราจะผ่านเรื่องราวนี้ไปด้วยกันเนาะพี่กัตกับทีมงานทุกๆคนจะอยู่ข้างๆน้องเอจะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ครับครับครับ
พอทำอะไรเสร็จนี่ค่ะ พี่เขาก็มาส่งหนูที่ซอย ทางเข้าหน้าบ้านเพื่อนหนูอะค่ะ แล้วก็หนูก็เลยเดินเข้าบ้าน แล้วก็พ่อแม่ก็เลยมารับอะค่ะเพื่อนก็ไม่รู้
แล้วพ่อแม่เขาไม่ถามเหรอว่าเป็นอะไรทำไมถึงพ่อแม่เขาไม่เห็นถึงความเศร้าเสียใจหรือแบบอะไรเกี่ยวกับลูกเหรอครับ
พ่อ พ่อแม่ก็ถามค่ะ หนู หนูก็เลยบอกไปอะค่ะว่า มันเครียด ทำงานเพื่อนแล้วเครียดนิดหนึ่งอะค่ะ หน้าก็เลยออก แต่ว่าไม่ได้ร้องไห้ให้เขาฟังอะค่ะ ไม่ได้มีเสียงร้องไห้เลยค่ะ
อืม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 โอ้โอ้ตาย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 อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเกณฑ์กำลังใจให้เข้มแข็งเข้มแข็งโอ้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 เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่กูทำไม่ได้อะกูทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ว่ะน้องไตนี่น้องหวังพึ่งเราอะไต
หนูแค่อยากมีคนคุย มีคนปรึกษาด้วยค่ะ มีคนรับฟังอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับครับครับพี่แก๊สกับทีมงานทุกๆคนจะอยู่ข้างๆน้องเอเนาะเราเราจะผ่านพ้นความรู้สึกแย่ๆพวกนี้ไปด้วยกันน้องเอไม่ได้อยู่คนเดียวน้องเอมีพี่แก๊สมีทีมงานพี่แก๊สมีพี่ๆคอยเป็นกำลังใจให้นะครับน้องเอได้ป้องกันไหมตอนช่วงที่เกิดเรื่องมันเขาใส่ถุงยางไหมโทษครับ
อืม พี่เขาจะไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าหนูไม่เห็นพี่เขาซื้อมาเลยค่ะ
ไอ้เชี่ยกูไม่กล้าคุยเรื่องนี้ว่ะไต
หนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอะค่ะ
มันเกินความสามารถเราอะไม่ได้ว่ะเฮียไม่ได้แต่ไม่ช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าน้องไม่เลือกที่จะคุยกับใครแน่ๆ
อืม
เขาไม่บอกพ่อบอกแม่เขาไม่เล่าให้ใครฟังแน่นอนอะมีแค่เราเนี่ยแหละถึงเราแม่งจะแบบไม่ได้
มีความรู้
เออแม่งก็ต้องช่วยอะไอสัตว์โอ้แต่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 กูสงสารเห็นใจน้องเขามากเลยว่ะไอ้เฮียแม่งระยำไอสัตว์มึงไม่ได้คิดถึงใจคนอื่นเขาอะไอควายเอ้ย ไอ้เฮียแม่งสันดานหมาไอชั่วแม่งโคตรชั่วเลยเฮียแม่งลูกเขาเขาเลี้ยงมาเขาดูแลประคบประงมไข่ในหิน ควายพี่เอสเป็นห่วงกังวลจังเลยอันนี้เรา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 พี่น้องกันเนาะพี่เอสขอคุยในทุกๆเรื่องเนาะเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือน้องเอได้นะครับโอเคไหมอันไหนย้ำอีกทีนึงว่าอันไหนที่น้องเอไม่สบายใจไม่อยากจะเล่าก็ไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูดเนาะโอเคนะ
ค่ะ
ครับน้องเอพี่เอสกังวลเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องที่สองเลยเนี่ยพี่เอสกลัวว่ามันจะมีอะไรอย่างอื่นตามมาเรื่องของแบบท้องหรือเปล่าเนาะตอนนี้พี่ก็เข้าใจว่าน้องน้องเอน้องเอเครียดแล้วก็การพูดของพี่แก๊สอาจจะไปเพิ่มความเครียดให้น้องเอพี่แก๊สเลยอยากจะให้น้องเอเนี่ยปรึกษาจิตแพทย์เดี๋ยวพี่แก๊สจะหาจิตแพทย์ให้แต่ว่าน้องเอไว้ใจพี่แก๊สนะครับเรื่องนี้จะไม่มีใครรู้การพูดคุยระหว่างน้องเอกับจิตแพทย์จะไม่ระบุตัวตนของน้องเอตามความสบายใจนะครับเราจะ protect น้องเออย่างสุดชีวิตทุกๆอย่างในการดำเนินการพี่แก๊สจะเอาน้องเอเป็นตัวตั้งเอาที่น้องเอสบายใจเอาที่น้องเอโอเคและเราจะผ่านเรื่องราวแย่ๆพวกนี้ไปด้วยกันสิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ที่กระบวนการคิดถ้าน้องเอจัดการกับความคิดตัวเองในเรื่องนี้ได้มันจะทำให้เรารู้สึกกับเรื่องนี้คิดกับเรื่องนี้และปฏิบัติจัดการกับตัวเองรวมถึงความคิดตัวเองกับเรื่องนี้ได้ดีมากขึ้นซึ่งพี่แก๊สไม่มีความรู้ตรงนี้เลยอ่าน้องเอครับพี่แก๊สขอขอเรื่องนี้ได้ไหมคนที่จะช่วยน้องเอได้มากกว่าพี่แก๊สน้องเอไม่ต้องไว้ใจหมอไม่ต้องไว้ใจใครก็ได้ถ้าน้องเอเลือกว่าพี่แก๊สช่วยได้น้องเอต้องต้องเชื่อมั่นพี่แก๊สน้องเอทักมาหาพี่แก๊สแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้คุยกันน้องเอเป็นเหมือนน้องสาวพี่แก๊สคนหนึ่งพี่แก๊สพูดด้วยความจริงใจพี่แก๊สสาบานด้วยเกียรติของพี่แก๊สด้วยความจริงใจที่มีทั้งหมดและน้องเอไว้ใจพี่แก๊สทักมาหาพี่แก๊สดีใจและขอบคุณมากๆนะครับพี่แก๊สดีใจมากๆจริงๆที่ได้คุยกับน้องเอไม่ไม่รู้สึกว่าว่าเสียเวลาเลยเนาะไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เดือดร้อนพี่แก๊สไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราไม่อยากจะทำพี่ก็อยากจะช่วยเหลือเนาะไม่ต้องเกรงใจเลยเต็มที่เราจะอยู่ข้างๆกันพี่แก๊สขอเรื่องแรกน้องเอต้องได้คุยกับจิตแพทย์พี่แก๊สจะหาจิตแพทย์แล้วโทรหาน้องเอได้ไหมครับเนาะเนาะ
ได้ค่ะ
ครับครับโอเคโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคจากวันนี้จนถึงวันที่น้องเอดีขึ้นและหลังจากนั้นพี่แก๊สคือพี่ชายคนหนึ่งน้องเอมีอะไรไม่สบายใจมีอะไรทุกข์ใจโทรหาพี่แก๊สได้เลยนะเนาะทีมงานพี่แก๊สให้เบอร์น้องเอไปแล้วเนาะเราโทรหากันได้โอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโอเคครับน้องเออย่างนั้นพี่แก๊สอ่าขอบคุณมากๆนะที่ไว้ใจพี่แก๊สเนาะแล้วยังไงเราจะดูแลกันจากนี้ต่อไปเป็นพี่น้องกันน้องเอมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ค่ะ หนูขอบคุณพี่แก๊สมากเลยค่ะที่ที่รับฟังหนูค่ะ
ครับครับครับยินดีเลยยินดีเลยขอบคุณมากๆเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีให้กับใครหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ในการเลี้ยงดูลูกแล้วก็ครอบครัวหลายๆครอบครัวได้ดีมากๆทุกวันนี้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเยอะมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเราเลยอืมการคบหากันมีแฟนกันสมัยนี้ก็เยอะแยะเด็กๆก็แบบคบหากันก็เป็นเรื่องปกติก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดโอเคครับน้องเองั้นขอบคุณมากๆนะครับครับมีอะไรน้องเอโทรหาพี่กันได้เลยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับตลอดช่วงที่คุยกับน้องอะ
อืม
น้ำเสียงเขาสั่นเครือตลอดเลยอะแล้วตอนที่น้องเขาเล่าช่วงเกิดเหตุอะมันสะเทือนอารมณ์เราสุดๆจนเราแบบ
ใช่
ไม่อยากจะฟังต่อเราไม่อยากจะให้เขาไปนึกถึงมันนึกออกปะ
อืม
เออเหมือนเป็นการไปตอกย้ำความรู้สึกของเขาอะแล้วการพูดอะไรของเราก็แล้วแต่มันมีผลต่อความรู้สึกต่อความคิดของเขาซึ่งมันก็มีผลต่อการกระทำของเขาด้วยเช่นเดียวกันเราเลยไม่กล้าจะพูดอะไรเยอะก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิตแพทย์ที่มีความชำนาญเรื่องนี้น้องใจเดี๋ยวติดต่อจิตแพทย์เนาะแล้วก็พูดคุยกับเขากำชับเรื่องนี้ว่าน้องไม่ต้องการที่จะ
ใช่ อืม ใช่ครับ เปิดเผยตัวตน
ใช่คือถ้าเราถ้าเกิดเราไปหักหลังน้องเขาน้องเขาไว้ใจเราอะนึกออกปะแล้วเราไปทำแบบนี้กับเขาอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องเขาจะกล้าคุยกับเราอีกไหมอะนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนเวลาโดนข่มขืนแล้วไม่กล้าที่จะไปแจ้งความเพราะคนอื่นๆรู้อะมันกลายเป็นว่าเรื่องแม่งแย่ไปกว่าเดิม
อืม เดิมด้วยซ้ำมันคือ ใช่มันคือหลักศีลธรรมอะเนาะ
ใช่อ่ะโอเคครับทุกคนก็ฝากเตือนภัยกันนะครับบนโลกออนไลน์เนาะทุกๆวันนี้ก็มีเรื่องราวหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายบนโลกออนไลน์ก็ฝากเตือนภัยกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆครอบครัวแล้วก็น้องๆผู้หญิงทุกคนด้วยนะครับที่กำลังมีแฟนก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครเลยขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับพัดสะเทือนใจมากเลยว่ะมันวิวมันวิวใจไหมมันวิวเนาะมันวิวหัวใจเนาะสุดยอดสุดยอดดูแลน้องกันใกล้ชิดนะน้องไตนะมีอะไรติดต่อพี่แกได้อย่างเร่งด่วนเลยนะโอเคป่ะเออรีบติดต่อจิตแพทย์แล้วพี่แกขอคุยจิตแพทย์ก่อนขอคุยเองเลยก่อนที่จะคุยกับน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับน้องๆทุกคนสำหรับตอนนี้นะครับพี่แก๊สเปิดเพจ
เครียดเลย เครียดเครียดมากใช่
แก๊ซ X2 ช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลและแจ้งปัญหาต่างๆใครอยากจะติดต่อพี่แก๊สผ่านช่องทางเดียวเท่านั้นเพจ แก๊ซ X2 อย่าลืมส่งข้อความมาพูดคุยกับพี่แก๊สนะครับแล้วเจอกันในเพจ แก๊ซ X2 ทู ทู ทู